สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อู้ ดูเบอร์ริวดิดูเบอร์ริวเบอร์สี่ดิ
<laughs> ฟุก
เท่เกินเท่เกิน
ฟุก ฟุกครับฟุก
รับไม่ได้เตะออกรับไม่ได้
<laughs> อะไรครับเนี่ย
แอนตี้คนดวงดี
มามามา
แต่ดูทรงไม่น่าจะดวงดีนะมีหมวกแถมมาด้วยเนี่ย
เฮ้ย
น่าจะเก็บมาเยอะอยู่นะ
สเต็ป
ไม่ครับหมดแค่สามสิบเหรียญในฟรีเพื่อน
เฮ
ไปเตะเลยเตะเลย
้ยขิงอะขิงอะขิงขิงเอ้ยไม่ไหวละ
ไม่คุยไม่คุย
<laughs>
เลิกคุย ดีเลยเบอร์สามเบอร์สามตีลังกาเตะไปทีนึงละ ไปเลยกันดีกว่า
สองสองที่เลยไหม
มันอยู่บ้านขวามือเราเพื่อน ไอ้บ้านสองหลังเนี่ยที่ผม mark
น็อกน็อกเพื่อนน็อกหน้าเบอร์สามน็อก
สวยครับสวย
เชี่ย เอเคมันยิงมาโดนกูได้ไง
เอาน็อกอีกเพื่อน
น็อกอีกหนึ่งครับ โอ้โหแม่ง เอามันเพื่อนเอามัน
โอ้โหสวยเพื่อน
เออ
โอ้
น่าจะบนบ้านนะพี่
หมด
สวยหมดตี้หมดตี้
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
บอกแล้วมีสองตัว
เฮีย
กลับมา มา บนเขาบนเขา
ผมผมยัดระเบิดขึ้นบ้านนะอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ได้ได้ยัดยัดเต็มเหมือนกันครับตอนนี้ โอเคโดนโดน
หนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ
เข้าบ้านหลังนี้
หมดหมดหมด ในบ้านหมด
เชี่ยนิดเดียว โอ้ยเอ้ย เฮ้ยอยู่นี่จัดเลย
นี่ไงนี่ไงวิ่งเข้ามาแล้ว
ได้อยู่ เห็นปะ แจมได้แจมเลย
อยู่ขอบตรงนี้
สวย
เอา top เซิร์ฟด้วยโอ้โหเฮีย
สวยพี่
นี่ไง
สวย
นี่ไงนี่ไง
ยิงจากไหนพี่
อ่าซ้ายมือ
เฮ้ยเฮิร์ตอีกแล้ว
ซ้ายมือสุดเลย
สวย
ใต้เนินวิ่งไปตัวระวังระวังระวังใต้เนิน
ระวังหลัง ซ้ายขวาขวาเออเจอ
โอเคสวย
สวยพี่
เหลือสี่ตัวเลย
มีอยู่กับพี่
เออสวยเอ็มสวย มี